เก่งมากค่ะ คิรีเก่งมากเลย น้องแพรก็เก่งค่ะ มีตังตรงนั้นเลยล่ะเออตรงนั้นเลยลูก <laughs> จ้า เก่งมากเลยมินนี่ก็เก่งค่ะ โอ้โหพอใจก็เก่งค่ะ วันนี้เรด้ากับนาเดียเงียบมากเลย มีตังอย่ายอมแพ้คีรีมีตังอย่ายอมแพ้
พี่ยังพี่ตังยอมแพ้แล้ว
ไม่เอา โอ้โหน้องแพรวออกกำลังกายดีมากเลย โอ้โหมินนี่เก่งมากค่ะ